วันนี้แม่จะเดินตากแดดเหรอคะ <laughs> กลัวไม่ได้ออกมา แดดจ้าเลย กลัวไม่ได้เดิน เดินไหม
ร้อน มันร่ม
ตากแดด
ร่มเลยไก
รับแสงแดด
ร่มเนี่ย
จะเดินกลางร่มเหรอ แล้วมือหนึ่งมือแม่ถือร่ม อีกมือหนึ่งใครถือไม้เท้าอ่ะ
แม่
แล้วใครจะถือร่มอ่ะ
ไก่
<laughs> แล้วใครจะถือเก้าอี้ล่ะ <laughs> อ้าว ไก่ถือหลายอย่างอ่ะ
เบิ่งกันนี่
แม่มันร้อนนะเนี่ย ดูแดดดิ
เออ
ตะวัน
ล่มเลย ไว้